กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วค่ะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะพี่นะ ก็สำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะ หรือเป็นผู้ติดตามใหม่อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ วันนี้น้องมีมาให้เลือกชมทั้งหมด แปด องค์ค่ะ พี่ก็วันนี้นะคะเป็นเช้าวันเสาร์แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นวันหยุดหาเลือกชมพระเครื่องนะคะ ลองกดเข้ามาเลือกชมช่องบารมีพระเครื่องได้นะคะพี่สำหรับวันนี้นะคะมีมาให้เลือกชมแบบสวยๆงามๆเลยนะคะ พี่เป็นพระบ้านๆพระเก่าๆพระเดิมๆของคุณตากับคุณปู่นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ ยกหูโทรหาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีไลน์สามารถแอดไลน์มาได้เลย บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ยังมีอยู่ ค่าส่งบวกเพิ่ม หกสิบ บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางก็เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ เพื่อสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะน้องแบบไม่ค่อยถนัดที่จะส่องกล้องนะพี่ อืม นี่เลยเนื้อแบบนี้เลย เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่จอบ จอบเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ มีค่าส่งบ้านละห้าสิบค่ะนี่เลยซูมให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลย ตรงฐานนะคะ ด้านหลัง ไปกันต่อองค์ที่สองค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ องค์ที่สอง อี พี ที่สามสิบเจ็ดค่ะ องค์ที่สอง อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ น้องอาจจะแบบซูมส่องกล้องไม่เก่งนะคะ ก็พยายามที่จะส่องให้ชัดแล้วก็ใกล้ที่สุด นี่เลยนะคะพี่เนื้อแบบนี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ ไปกันต่อองค์ที่สามค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันนะคะ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะมีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่สี่ค่ะ พี่เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อแบบนี้เลยด้านหลังค่ะนี่ซูมแบบชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่ เฉพาะว่าใช้กล้องนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ถูกใจสามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สี่น้องเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อองค์ที่ห้าค่ะ องค์ที่ห้านะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้พี่ นี่เดี๋ยวน้องจะซูมเนื้อให้ดูใกล้ๆ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยนะคะพี่อืมเป็นกรอบกันน้ำนะคะ เนื้อแบบนี้เลยเก่าๆเดิมๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ องค์ที่ห้าถึงองค์ที่แปดเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะ องค์ที่ห้าถึงองค์ที่แปดเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้ก็เผื่อใครสนใจนะคะ องค์ที่ห้าค่ะ องค์นี้เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่หกค่ะ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ อันนี้ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆ ซูมให้ดูแบบใกล้ๆเลย น้องลงคลิปก่อนไปทำงานนะพี่นะ นี่เลย ด้านข้างค่ะ นี่ให้ดู ใกล้ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สมเด็จเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ ไปกันต่อองค์ที่เจ็ดค่ะพี่ องค์ที่เจ็ดเป็นเหรียญ นี่เลย หลวงพ่อสด วัด กาหลง รุ่นพิเศษ นี่เลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คมๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ โอ้โห ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่เลย เก่าๆเดิมๆ มีสิงเสือเป็นเสือนะพี่อยู่ด้านล่างฐาน ถ้าสนใจนะคะ องค์ที่เจ็ด อี พี ที่สามสิบเจ็ด เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่ แถบด้านล่างเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่ ให้ดูใกล้ๆ เก่าๆ เดิมๆ ตรงฐานนะพี่นะ เก้าร้อยบาทค่ะ นี่พศ อยู่ด้านหลัง เก้าร้อยบาทค่ะพี่ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง คลิปนี้นะคะ น้องซูมให้ใช้แว่นขยายซูมให้เลยนะพี่นะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เมมเบอร์น้องโบไว้เลยนะพี่นะ วันนี้นะคะ น้องมีให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์เท่านั้นค่ะ พี่ก็ถ้าสนใจ อย่าลืมยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ วันนี้กราบสวัสดีค่ะ